สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็ว่าจะออกไป วอร์มรถเล่นหน่อย เสียงดีไหมเนี่ย เสียงดีกล้องชัดไหม อืม อืมยังไม่ได้วอร์มเลย รถ test กล้องดีนะ เสียงชัดนะ ไม่หายนะ ออกไปนิดเดียว เข้าเกียร์ก่อนผมก็ยังไม่เร่งเครื่องนะ อย่าเพิ่งไปเร่งเครื่องมัน ความร้อนก็เท่าไหร่เนี่ย สามสิบห้า เก้าสิบหกฟาเรนไฮต์เท่ากับ สามสิบห้านิดนิด อืมไปทางไหนดีวะ ไปนี้ดีกว่า ไปวอร์มเล่นหน่อย นายอย่าเพิ่งไปเร่งมัน วอร์มมาก่อน แล้วเราจะไปขวา ไปโซนมหาลัยดีกว่า รถมันแรง ขี่ตัวพันความเร็วเท่าเวฟ เสียงเข้าว่าไม่รู้เนี่ย มันชอบเสียงไม่เข้าเหมือนกับอะแดปเตอร์มันไม่ค่อย ต้องออกมาวอร์มบ้างนะ ไม่ได้ขี่นานรู้สึกรถหนักๆ ดูรถวิ่งน้อยมาก รถวิ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกิโล <coughs> จริงๆไม่ได้เร็วนะมันดังแค่ท่อเฉยๆมันดังแต่เสียงแต่รถไม่เร็ว แล้วผมก็ไม่ให้คนขับเร็วด้วย แต่พวกคุณขับช้าเอง อ่ะ อุ้ยหุยฝุ่น ฝุ่นเต็มเลย โอ้รถมันเร่ง พวก รถพวกนี้เร่งสุดๆไอ้ข้อนี้ดีกว่า เฮ้ยจุ๊บ โซนแถวนี้อะไรเงียบมากเลย แต่ทำไมไม่ค่อยมีคนอยู่ อืม โอ้ กำแพงยังสูง เฮ้ยเจ้าโอ้หลุม นี่อันนี้เป็นโซนเขาเรียกโซนหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านร้าง ผมก็มาหมดอะ เฮ้ยเจ้า ดันของอ่ะ เขินเลยปึ๊บปึ๊บเออ สวัสดีครับคุณตัดหญ้า นี่สนามกอล์ฟ ถึงแล้วหมู่บ้านร้าง นี่บ้านผีบ้านผี มันก็เป็นร้างเฉยๆไม่มีไม่มีผีหรอก ผมเคยมาเดินคนเดียวประมาณสี่ห้าชั่วโมงอ่ะแล้วไม่เจอผีสักตัว เนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย เนี่ยจะมีหมู่บ้านข้างในอีก มันจะ อ่ะ คราวที่แล้วก็รถมาจอดถ่ายรูปตรงหมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอะไรเนี่ย ติดกับข้างหลังอะไรนะ หมู่บ้านอะไรวะนึกไม่ออก เฮ้ยเจ้า เดี๋ยวไหนวะจำไม่ได้เดี๋ยวนี้ป่ะ ใช่สิ เฮ้ย เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บไม่มีเบรกเฮ้ยจ้ะ โอ้โห หมู่บ้านในนี้อะ <coughs> คนรวยทั้งนั้นน่ะ เนี่ยอย่างเงียบอะเงียบสงบ ชอบ ไม่มีตังค์ก็อยากจะซื้อสักหลัง แต่ไม่มีอะจน คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ เดี๋ยวหน่อยวะ อ้าวดับเลยนะ มันต้องเบิ้ลๆเร่งๆหน่อยไม่งั้นมันดับ ใช่ปะวะ แต่เราก็มั่วซะด้วยเลย ถูกกว่า ทำไมเข้ามาเหมือน สมัยตอนเด็กก็จะมาปั่นจักรยานอยู่แถวนี้ มั่วแล้ว ถูกปะวะ <laughs> หลงหลง ก็หลง น่าจะหลงนะครับ วอร์มวอร์ม นี่ว่ะนี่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 นั่งเลี้ยวนี่ เออ ปัดที่ จริงๆก็ต้องออกมาจากทางฝั่งนู้นนะ ทำไมมาเรามาโผล่ฝั่งนี้ นี่เป็นโซนมหาลัย บิ๊กไบค์เข้าได้ไหม ที่จอดรถของมหาลัยมรังสิตครับผม อุ้ยสามดอใครนะ Inferno Arm Tuner นี่เป็นโรงเรียนอ่า สาธิต เมื่อก่อนผมก็ได้เป็นเซลล์ขาย เซลล์ขายของอ่าตู้ ซี พี นะของ ของตู้ ซี พี ก็จะมาขายในโรงเรียนสาธิตเนี่ย ก็จะมีเด็กเกรียนๆเยอะมากนะเพราะว่าเป็นลูกคนรวยมั้ย ส่วนใหญ่ลูกคนรวยมันจะเกรียนๆนะ เด็กๆพ่อแม่ตามใจเลย เฮ้ยไปนี้ดีกว่าแน่ดับแยะ ไปดูก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ดีกว่า นี่ก็ร้านข้าวโอ้โหร้านอาหารเยอะนะครับ อันนี้เป็นโซน ทะเลสาบ เมืองเอก โอ้นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวสิบสามบาทก๋วยเตี๋ยวเรือสิบสามบาท อืม ดูไว้กัน ขับรถกันช้าช้า อย่างว่าเขาช้าได้นั่งรถแอร์เย็นๆ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ร้อนร้อน โซนทะเลทรายเอ้ยทะเลสาบ เขาว่ามีปลา มีปลาไอ้นี่อยู่ปลา อะไรวะโลมา สามร้อยกว่าโลอยู่ในนี้ประมาณสี่ห้าตัวบอกงั้น โลมาน้ำจืด ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยเราไม่ได้ขับเร็วอะไรเลยนะ เราขับเขาธรรมดานั่นแหละ อ่ะกลายเป็นอู่ซ่อมรถอีกแล้ว เมื่อก่อนเป็นร้านหมูกระทะแล้วก็เป็นค่ายมวย ตอนนี้เป็นอู่ซ่อมรถอีกแล้ว เออไม่ได้เร็วเลย โอ้ถนนดีว่ะ ถนนโคตรดีอ่ะ glass house glass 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 อะไรวะ หลังคา ไหนอ่ะ นี่ ด้านโค้ง นี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ ร้านก๋วยเตี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ <coughs> อ่ะปิดก่อน นี่ตู้เสบียง ไหนวะ นี่นี่นี่ เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ข้าวแกงครัวอุ๋มอิ๋ม อืมนี่นี่นี่ ที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เก้าเก้า โอ้คนเพียบ คนเยอะจัด แต่เราก็ไม่กินอยู่ดีเราไม่มีตังค์ <laughs> ไม่เคยกลัวฝนและไม่กลัวฟ้า เราจะเลี้ยวขวา เขาจะเบรกหรือเขาจะไปเขาจะไปยังไงฉันก็ไม่รู้ เฮ้ยนี่ร้านอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ได้ขับเข้ามานาน กล้องมันจะตัดแล้วเนี่ย คันนี้ก็จะเป็น GSX แอล ห้า นะครับ <coughs> เป็น แอล ห้า นะ มันเป็น แอล สี่ แหละแต่ว่าจดทะเบียนเป็นปี แอล ห้า สองพันสิบห้า มันก็เลยไม่มีระบบ เอ บี เอส มันก็เลยจะดิบๆนะฮะ ไม่มีแรงเลยว่ะ พอขับไปสักพักนึงเหมือนมันไม่แรงเลยอะ เหมือนมันอืดๆไอ้รถพวกนี้ต้องลากรอบให้มันถึงจุดของมันนะ ต้องประมาณ แปดพัน ขึ้นนะมันจะดึง เคยขับประมาณ ไมล์มันสุดที่สองร้อยเก้าสิบเก้าไปทีหนึ่ง โอ้ช้าจัดเลยรถพี่ลูกพี่ เบรกเออ เบรกบ่อยเลยเพราะผมเขาเบรกหมดไว เนี่ย ขับรถกันช้าช้า อืม ขยันเบรกกันซะด้วย เฮ้ยสาวสาว มาจอดแอคอาร์ตหน่อย เลี้ยวไปเลยไม่ต้องเบรก จะเบรกทำไมวะไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวเอาดูแล้วอื่นแล้วเอาแดกเลนด้วยช้าด้วยโอ้โห ทำไมเลี้ยวต้องเบรกด้วยไม่เข้าใจ เออ งั้นผมผมเลี้ยวเลยผมไม่เบรก เพราะเบรกก็กลัวหลุดโค้งไงเอาน้องเป็นไรเนี่ย เป็นไรจ๊ะปิ้งปิ้ง ไม่รู้กล้องมันจะตัดด้วย เสียงก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ขาขาขา สวัสดีจ้า <laughs> มองน้องก็มองนะ อ้าวดับอีกแล้วกูเขิน อืม อืม จะซ้ายจะขวาจะซ้ายจะขวา เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวได้ช้ามาก อืมพี่เทวละน้อง แล้วเท่ซะด้วย เหินไปเลยทีเดียว นี่เหรอเนี่ย นี่เหรอเลยโย่ จ้ะเลยโย่เอาฟิล อ่ะสาวมอง ร้อนมาแค่นี้ร้อนละ ถือว่าขับช้าเนี่ยขับอยู่สามเกียร์